อัปเดตความคืบหน้าเงิน หนึ่งหมื่น บาท โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟสที่สาม คุณผู้ชมฟังทางนี้ได้เลยค่ะ กระทรวงการคลังชี้แจงสำหรับกลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์ในเดือนมีนาคมนี้ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกค่ะคุณผู้ชมวันนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางนะคะ จะมีการโอนเงินให้กับผู้สูงอายุในเฟสที่สองโดยมีประมาณ สองแสน รายค่ะ ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ในรอบแรกค่ะคุณผู้ชม ซึ่งผู้สูงอายุที่จะได้รับสิทธิ์ในวันนี้นะคะ จะต้องมีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเสร็จเรียบร้อย โดยมีการยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งจะต้องมีสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในขณะนี้ค่ะมีผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุประมาณ สองแสน รายค่ะ โดยทางกระทรวงการคลังนะคะ มีกำหนดการโอนเงินซ้ำจ่ายอีก สาม รอบค่ะคุณผู้ชม ผู้ที่จะได้รับเงินนะคะ ในวันนี้ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ จะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในกรณีที่รอบนี้ยังไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะรอบถัดไปนะคะ จะมีการโอนอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม และจะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ รอบสุดท้ายรอบที่สามค่ะ คุณผู้ชมจะมีการโอนเงินในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ กรณีในสามรอบนี้นะคะ ท่านยังไม่มีการแก้ไขบัญชีธนาคาร ไม่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ รัฐบาลจะไม่มีการโอนเงินจ่ายซ้ำอีกแล้วนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็แก้ไขข้อมูลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ในวันนี้ค่ะ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ รัฐบาลก็เริ่มโอนเงินมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนแล้วนะคะคุณผู้ชม โดยโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านค่ะ สามารถตรวจสอบบัญชีธนาคารที่มีการผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยค่ะ เงินน่าจะเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านที่มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือจะไม่สามารถนำมาใช้รับเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับผู้สูงอายุได้นะคะ ต้องผูกบัญชีกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นค่ะ มาดูกันต่อสำหรับความคืบหน้าในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทในส่วนของเฟสที่สาม บุคคลทั่วไปค่ะ อายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี ที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่าในช่วงต้นเดือนมีนาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม จะมีการประชุมนะคะ คณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในที่ประชุมค่ะ และยืนยันว่าที่ผ่านมาค่ะ คณะอนุกรรมการยังไม่มีการพิจารณา ที่มีข่าวว่าจะมีการแบ่งกลุ่มจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กลุ่มแรกนะคะสำหรับผู้ที่อายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี เป็นกลุ่มแรกค่ะ ซึ่งในขณะนี้ค่ะยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะว่ารูปแบบของการดำเนินโครงการส่วนของเฟสที่สามจะเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาใดและเป็นรูปแบบไหนค่ะ โดยทางกระทรวงการคลังยืนยันชัดเจนนะคะ เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เฟสที่สาม โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจมาแน่นอนในช่วงไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งคาดว่าจะอยู่ในช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนค่ะคุณผู้ชม การรับสิทธิ์รับเงินนะคะ จะได้เป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ โดยจะไม่ได้รับเป็นเงินสดเหมือนเฟสหนึ่งและเฟสสองแล้วนะคะ ยืนยันชัดเจนเฟสที่สามจะได้เป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตเท่านั้นค่ะ การใช้จ่ายนะคะก็จะเป็นการใช้จ่ายผ่านเขตอำเภอตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรัฐบาลยืนยันชัดเจนค่ะ มาแน่นอนจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะคะคุณผู้ชมโดยผ่าน สี่ หน่วยงานค่ะ ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ธนาคารธอส และก็ไปรษณีย์ไทยค่ะ ซึ่งภายในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ก็จะมีการประชุมสรุปถึงกรอบระยะเวลาในการเริ่มดำเนินโครงการสำหรับผู้ที่จะมีการลงทะเบียนรอบบัตรประจำตัวประชาชนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะคุณผู้ชมจะต้องไม่มีโทรศัพท์มือถือจริงๆค่ะ หรือว่าท่านจะต้องไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเกินห้าร้อยเมกต่อหนึ่งเดือนนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลก็จะมีการประกาศสรุปถึงรายละเอียดออกมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ คาดว่าน่าจะได้รับสิทธิ์เป็นเงินสดนะคะสำหรับเฟสที่สี่กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนค่ะ ซึ่งในช่วงเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ก็จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ นางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นประธานในที่ประชุมค่ะ แล้วก็น่าจะมีความชัดเจนนะคะคุณผู้ชมถึงกรอบระยะเวลาการดำเนินโครงการในส่วนของเฟสที่สาม เฟสที่สี่ ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงกรอบระยะเวลาแล้วก็ไทม์ไลน์การเริ่มดำเนินโครงการค่ะ